สวัสดีครับ วันนี้ร้านจักรรุ่งเรืองก็จะมาแนะนำจักรเย็บหนังคอกระบอกของ TYPICAL นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น จี ซี สองหกศูนย์สาม นะครับ ของ TYPICAL จะมีอยู่ สอง รหัสก็คือ จี ซี สองหกศูนย์สาม รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นเย็บตรง กับรุ่น จี ซี สองหกศูนย์ห้า เป็นรุ่นเย็บทับนะครับ จุดแตกต่างกันก็คือจะแตกต่างกันชุดตีนผีตรงนี้นะครับ ของรุ่นเย็บตรงสังเกตว่าตีนผีจะเต็มนะครับ คือมีทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ชุดฟันชุดแป้นจานจะต่างกันนะครับ ตัวเพจตัวนี้ก็จะอยู่นิ่งๆ ไม่เขยื้อนนะครับ เวลาที่จักรมันทำงาน แต่ถ้าเป็นรุ่นกุนนะครับ ตีนผีตัวนี้จะแหว่งไปด้านหนึ่งนะครับ แล้วตัวเพจตัวนี้ก็จะมีการสายนะครับ เพื่อให้ซองกุนมันทำงานสัมพันธ์กับตีนผีนะครับ ตัวนี้นะครับจุดเด่นก็คือการใช้งานทั่วไปมันเหมือนจักรเย็บอุตสาหกรรมปกตินะครับ ชุดปรับถี่ห่างอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับได้สูงสุด หกมิลลิเมตรนะครับ ชุดกะโหลกของจักรตัวนี้จะเป็นแบบกะโหลกใหญ่นะครับ ก็คือเราสามารถใช้ด้ายเส้นใหญ่ได้นะครับ สามารถใส่ด้ายได้มากกว่าจักรปกตินะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนกระสวยบ่อยๆนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นชุดดันเข่านะครับ เหมือนจักรเย็บปกติเลยนะครับ ดันเข่าเพื่อยกตีนผีนะครับ ชุดปรับด้ายตรงนี้นะครับ การร้อยด้ายอะไรต่างๆ เหมือนจักรเย็บอุตสาหกรรมทั่วไปเลยนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็มีตัวปรับความแข็งอ่อนของตีนผีเหมือนกันนะครับ สามารถปรับแรงกดของตีนผีได้นะครับ ตัวนี้มีตีนผีสองตัวนะครับ ตัวนอกตัวในก็จะมีชุดปรับสองชุดนะครับ ตัวนี้นะครับเราใส่เป็นมอเตอร์ servo ปรับความเร็วได้ของแจ็คนะครับ ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็เป็นมอเตอร์สำหรับใช้กระจักรพวกจักรเย็บหนังจากตีนตะกุยนะครับ เราสามารถปรับเพิ่มหรือลดความเร็วได้ตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองเย็บงานดูนะครับ ตัวนี้ก็ยกตีนผีด้วยการดันเข่าเหมือนจักรอุตสาหกรรมทั่วไปเลยนะครับ จักรกระบอกก็จริงๆจะเหมาะกับงานลักษณะงานชิ้นเล็กๆ หรือว่างานที่เป็นลักษณะโค้ง ที่ชิ้นงานไม่สามารถเข้าไปในจักรทั่วไปได้นะครับ ใช้จักรกระบอกก็จะช่วยให้การเย็บง่ายขึ้นนะครับ จักรตัวนี้นะครับ ตีนผีจะเป็นตีนผีเหมือนจักรตีนตะกุยเลยนะครับ ก็คือจะมีตีนผีสองชุด มีตีนผีตัวหนึ่งช่วยดึงงานนะครับ แล้วก็เข็มจะวิ่งตามชิ้นงานเลยนะครับ ช่วยให้งานมีฝีเข็มสม่ำเสมอขึ้นนะครับ ฝีเข็มก็จะประมาณนี้นะครับ จากกระบอก TYPICAL จี ซี สองหกศูนย์สาม หากท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ